ค่ะคุณสุปันคุณเยาวลักษณ์คะการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้ก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบนาฬิกาค่ะซึ่งต้องบอกว่าการรักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกอาคารรัฐสภานั้นก็เป็นไปอย่างเข้มงวดโดยตำรวจรัฐสภาค่ะก็ได้มีการแบ่งเป็นกำลังชุดนะคะดูแลทุกประตูเข้าออกและก็ตรวจตาบุคคลที่เข้ามาในอาคารรัฐสภาซึ่งบุคคลที่มาติดต่อราชการนั้นจะต้องมีการติดบัตรแสดงตนทุกคนค่ะขณะที่รถที่เข้าออกบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาเองนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาคอยตรวจตราเช่นกันขณะที่บริเวณรอบนอกค่ะก็มีตำรวจพื้นที่นะคะคอยดูแลความปลอดภัยเช่นกันเนื่องจากว่าวันนี้ค่ะมีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อพิจารณากระบวนการถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งนะคะซึ่งก็เป็นไปตามมาตรามาตราหกวรรคสองนะคะของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ประกอบมาตรา หกสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะแล้วก็วันนี้อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการซักถามค่ะซึ่งคณะกรรมาธิการซักถามในชุดของนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้มีการรวบรวมคำถามที่สมาชิกสนชได้เสนอเป็นญัตติค่ะมาประมวลแล้วก็คัดกรองออกมาเป็นคำถามเรียบร้อยแล้วซึ่งในชั้นการประชุมนั้นค่ะคณะกรรมาธิการซักถามจะมีหน้าที่ซักถามทั้งผู้ถูกกล่าวหาและก็ผู้กล่าวหานะคะโดยจะถามไปทั้งสองฝ่ายโดยผู้กล่าวหานั่นก็คือคณะกรรมการปปชและผู้ถูกกล่าวหานั้นนะคะก็คือฝ่ายของนางสาวยิ่งลักษณ์นั่นเองนะคะสำหรับที่คณะกรรมาธิการซักถามเองนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนายสมชายแสวงการสมาชิกสนชในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการซักถามก็มีการเปิดเผยถึงความเคลื่อนไหวของนางสาวยิ่งลักษณ์นะคะว่าได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมกับทีมทนายความนะคะที่ตึกชินวัตรสามถนนวิภาวดีรังสิตค่ะเพื่อซักซ้อมคำถามดูแนวทางคำถามนะคะแล้วก็มีการชมการถ่ายทอดสด เมื่อวานนี้ที่มีการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติในการซักถามคดีของนายนิคมไวยรัชพานิชและคดีของนายสมศักดิ์กฤษนนท์เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการที่จะมาตอบข้อซักถามในวันนี้ค่ะซึ่งทีมทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์เองนะคะก็มีความกังวลในส่วนของการซักถามที่คาดว่าสมาชิกสนชมีการยื่นข้อซักถามมาเป็นจำนวนมากและอาจจะมีการซักถามจนมุมในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะจึงได้มีการขออนุญาตมายังประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะคะว่าให้นำตัวอดีตนายกอดีตรัฐมนตรีนะคะเข้ามาร่วมชี้แจงในข้อซักถามในบางประเด็นปลีกย่อยด้วยนะคะและคณะกรรมาธิการซักถามในชุดของนางสาวยิ่งลักษณ์เองค่ะก็ได้มีการนำ ญัตติของสยสนชนะคะที่เป็นคำถามทั้งหมดที่มากกว่า หกสิบ คำถามนะคะมาคัดกรองและก็ย่อยรวบรวมประเด็นสังเคราะห์ออกมาแล้วนะคะซึ่งก็มีคำถามไม่เกิน ห้าสิบ คำถามที่จะถามทั้งฝ่ายกล่าวหาและฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาค่ะแล้วก็ต้องติดตามดูในเวลา เก้านาฬิกานี้นะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางมาตามที่ได้แจ้งไว้หรือไม่ค่ะสำหรับวันกำหนดแถลงปิดคดีนะคะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะก็ได้มีการกำหนดและก็แจ้งต่อที่ประชุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนั่นก็คือในสำนวนของนายนิคมไวยรัชพานิชและนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ค่ะได้นัดปิดสำนวนคดีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะส่วนสำนวนของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะนัดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมและก็วันลงมติถอดถอนได้กำหนดเป็นวันเดียวเลยค่ะนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ที่จะลงมติถอดถอนทั้งนายนิคมนายสมศักดิ์และก็นางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะคุณสุปันคุณเยาวลักษณ์ค่ะ
ครับ